รีวิวครับหลังหลุย Figo มาพร้อมกับ skill อย่าง Edge Crossing นะทางเวตันรวม booster ร้อยนากาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า นะโอ้โหตั้งต้นมาก็ตึงเลยนะครับถ้าเกิดใช้ position booster เนี่ยแดนกลางเล่นได้หมดนะหนำซ้ำเนี่ยโยกไปเล่นแบ็กก็ได้นะค่าพลังไส้ในนะ สวยจะจัดเลยนะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับการเปิดบอลเนาะปั่นโค้งนะครับเอ่อความเร็ว kicking power แล้วก็ stamina ค่าพลังส่วนที่เหลือเนี่ยสวยหมดเลยนะมีเพียงแค่การกระโดดกับลูกโหม่งที่ไม่ดีนะหนำซ้ำร่างนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยนะอันนี้เนี่ยผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าสไตล์ Prolific Winger ให้ดูนะครับจะเห็นได้ว่าร่างเก่าเนี่ยจะมีเพียงแค่การเลี้ยงบอลครองบอลที่ดีกว่านะแต่ว่าค่าพลังส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยจะเป็นร่างใหม่ที่ดีกว่านะครับโดยที่ร่างใหม่เนี่ยจะเอ่อมีการจ่ายบอลที่ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับหนำซ้ำมีความเร็วเยอะกว่าด้วยเนาะก็ชัดเจนนะถ้าเกิดให้เลือกใช้หนึ่งร่างไม่เอา play style มาเกี่ยวนะผมว่าร่างใหม่น่าใช้กว่าเยอะเลย ถ้ามาสไตล์ cross specialist เนี่ยผมว่าอดเปรียบเทียบกับเบคแฮมไม่ได้นะผมลองเปรียบเทียบกับเบคแฮมร่างนี้ให้ดูนะจะเห็นได้ว่าร่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะ overall มันต่างกันนิดนึงนะสองนะแต่ว่าถ้าเกิดปรับค่าพลังไปมาเบคแฮมร่างนี้ก็สามารถทำร้อยห้าได้เหมือนกันนะครับคือ overall เท่ากันแหละจะเห็นได้ว่าเออ Figo นะมีทำเกมรุกเลี้ยงบอลครองบอลดีกว่าชัดนะครับแต่ว่าเบคแฮมก็จะมีการจบสกอร์การจ่ายบอลแล้วก็เกมรับที่ดีกว่านะแต่ว่าถ้าวัดในในเรื่องของความเร็วนะครับ speed ต้นนะ balance แล้วก็ความแข็งแกร่ง Figo ดีกว่านะครับจะเห็นได้ว่าค่าพลังเนี่ยก็มีได้อย่างเสียอย่างนะโดยส่วนตัวผมมองว่าสองคนนี้ค่อนข้างคู่คี่สูสีเลยใครไม่มีเบคแฮมใช้ Figo ได้นะหรือถ้าเกิดใครที่มีเบคแฮมแล้วอืมก็อาจจะลังเลใจนิดนึงนะว่าจะเปิด Figo ดีไหมส่วนตัวผมว่าตีว่าเสมอกันนะครับ สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังของหลุย Figo นะให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะครับถ้าเกิดแนวทางเลยเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าหลุย Figo เนี่ยปรับให้ไปถึง หนึ่งร้อยหก ไม่ได้นะตั้งต้นมาคือแบบ หนึ่งร้อยห้า แบบตึงๆเลยนะในส่วนของ booster นะเห็นไหมค่าพลังการจ่ายบอลเนี่ยมันจะมีส่งสั้นเนาะที่ แปดสิบเก้า นะถ้ามัน เก้าสิบ เนี่ยมันจะสวยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า booster ใช้ select booster ได้ผมจะเลือกเป็น boost passing นะเพราะว่าแบบเนี้ยมันก็จะสวยนะเห็นไหมการจ่ายบอลมัน เก้าสิบ แล้ว แล้วก็สำหรับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังนะผมว่า low body เนี่ย ปรับออกได้นะมันเยอะไปนิดนึงเนาะมันสามารถลดลงได้แหละนะคือจริงๆแล้ว Figo เนี่ยไปได้หลาย way ไปได้หลายสายนะเพราะว่าโอ้โหตั้งต้นมาก็ร้อยห้าไม่ว่าเราใช้ booster อะไรหรือจะปรับค่าพลังยังไงอะยังไงก็ยังคงที่ได้ร้อยห้านะครับสำหรับการปรับของผมผมจะลด low body แล้วไปเพิ่ม Dexterity นะแบบนี้จะได้การ balance ที่ เก้าสิบ นะครับจะเห็นได้ว่าค่าพลังที่เป็น เก้าสิบ เนี่ยมันจะเยอะขึ้นมานะครับคือแบบหลุย Figo เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าโอ้โหค่าพลังไส้ในสวยมากๆนะครับและหนำซ้ำร่างนี้มาในสไตล์ cross specialist ซึ่งแปลกนะปกติจะมาในสไตล์ Prolific Winger ถามว่าน่าใช้ไหมผมว่าด้วยความที่play style ใหม่แล้วก็มีเป็น Edge Crossing อ่ะใครที่พลาดเบคแฮม Figo ร่างนี้น่าใช้มากนะคือจุดเด่นเลยที่ดีกว่าเบคแฮมเลยจะมีความเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลครองบอลที่ดีกว่าเบคแฮมนะแต่ว่าการเปิดบอลอาจจะสู้เบคแฮมไม่ได้นะถามว่าสนใจไหมผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าใช้ที่สุดในแพ็คแล้ว